ทุกคนไส้อะมันจะแบบข้างในอย่างเงี้ย อื้อหือ ไม่กลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าอ้วนอยู่แล้วค่ะ กลัวทำไมออกกำลังกายเอาเนาะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดี ชากีจ้า วันนี้ค่ะ ร้อนอีกแล้วนะ งานร้อนอีกแล้วนะคะ ต๊อกบกกีกับไส้ทอดค่ะ เป็นไส้วัวนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เกี๊ยวซ่า ตัวนี้ฝ้ายชอบมากเลยนะ ข้างในเป็นวุ้นเส้นห่อสาหร่ายนะคะ มาทานกันค่ะ แล้วก็เราจะทานกับกิมจิกุ้ยช่ายนะคะ เพื่อตัดรสค่ะ อันนี้วันนี้ฝ้ายใช้ซอสเกาหลีกินดีนะคะ แล้วก็ต๊อกเนี่ยปกติเขาจะมีรสชาติที่ออกหวานนำนะ ฝ้ายก็เติมน้ำตาลเพิ่มไปนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ แป้งต๊อกมันจะทำให้น้ำมันข้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไส้ลงไปปรุงเพิ่มเติมค่ะ จัดไปโอป้า ไส้ทอดกรอบๆ Or maybe let me cut so the view can be that way. ทุกคนไส้อะมันจะแบบข้างในอย่างเงี้ย อื้อหือ ไม่กลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าอ้วนอยู่แล้วค่ะ กลัวทำไมออกกำลังกายเอาเนาะ แต่ออกแล้วเอาออกหมดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ยน่ากินมาก แม่เจ้า เมนูนี้คือเลิฟมาก โอป้าก็จะกินลำบากนิดนึงนะ กระทะไกล
예, 잘 먹겠습니 다.
ชามาเกสมิดา
결사.
อืม เกี๊ยวซ่า อันนี้โอป้าทอดให้กรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูกรอบแค่ไหนนะ อืม น้ำมันยังแตกกระจายอยู่เลยอะ เผ็ดเหมือนกันเนี่ยอืม แป้งซื้อได้ที่แมคโครนะคะ แพ็คใหญ่มากนะ ใช้ได้หลายครั้งเลย แล้วก็เวลาต้มก็คือต้มจนมันนิ่มนะคะ
음,
อยากเติมวุ้นเส้นกับมาม่าลงไปมากเลยอะ It will be good if we add like noodles, glass noodle
음, 음.
อืม แต่เดี๋ยวจะกินไม่หมด อืม รสชาตินะคะ หวานเค็มเผ็ด เรื่องกินไว้ใจโอปป้า ต้องกินกับอันนี้ด้วย มันดับ มันเข้ากัน น้ำมันไขมันอ่ะ มันแตกอยู่ในปาก ใครไม่ทานเนื้อก็กดผ่านไปก่อนได้นะคะ น้ำซุปอะปกติเขาจะใช้ปลาแห้งแต่ว่าฝ้ายหมดแล้วนะคะ แล้วมันก็แพงงก ไม่ค่อยอยากซื้อใหม่ก็ใช้เห็ดหอมแทนค่ะ ให้มันเป็นน้ำสต๊อกนะ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ มาถึงของโปรด อันนี้จริงๆบ้านเราก็ทำเองได้นะ อารมณ์เหมือนปอเปี๊ยะ เออ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะวุ้นเส้น It's similar to Thai spring roll except like change to C.
뽀 삐 야.
Oh, you know. เห็นไหม เปลี่ยนจากแป้งปอเปี๊ยะเป็นสาหร่ายค่ะ เนี่ย ทักษะตะเกียบแย่มาก I still suck at using the chopstick. Always no improvement. อืม น้ำ ให้ดูความข้นของน้ำนะคะ อย่างเงี้ย it's just about right right อืม มันต้องไม่เหลวแล้วก็ไม่เหนียวหนืดจนเกินไปนะคะ เวลาจิ้มแล้วมันจะอร่อย อืม อร่อยว่ะ ไม่ได้ acting นะคะ คือของที่เราชอบกินอ่ะ มันก็อร่อยจริงๆไง หลังๆเริ่มกินมุมมามแล้วเนาะแบบเลียปงเลียปากจริงๆ อาจจะดูไม่งามนะคะ ก็ขอโทษด้วย ต๊อกมันคือแป้งข้าวเหนียวนะคะ แต่ฝ้ายเคยลองทำต๊อกเองด้วยแป้งข้าวเหนียวของไทยอ่ะ มันจะไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเมล็ดพันธุ์น่ะมันไม่เหมือนกัน ถ้าสังเกตเวลาเราไปกินข้าวญี่ปุ่นข้าวเกาหลีเม็ดมันจะสั้นอ้วนๆเนาะ แต่ของไทยข้าวเหนียวเม็ดมันจะเรียวกว่า ผลที่ได้ออกมามันจะไม่หนึบเหมือนเขานะคะ Crow the sound of the crow ได้ยินเสียงกาไหมทุกคน กาเขาเชื่อว่ามันนำมาโชคร้ายใช่ไหม ลืมว่าชิ้นนี้จะให้โอปป้า กินเองไปแล้ว โอ้ยไม่มีแล้วด้วย This make me craving for drink. เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาทำต๊อกต้องกินตอนร้อนๆนะคะ เนี่ยขนาดฝ้ายปิดแก๊สไปแค่แป๊บเดียวเองนะ มันจะเริ่มแข็งนิดนึงอะไรเงี้ย เราต้องอุ่นตลอดนะคะ กินร้อนๆเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปของเราสองคน ก็ขอให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you next time
안녕.
อันยอง